สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี การทำงานของรัฐบาลนี้แล้วก็การทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะฮะคือก็สำคัญนะครับ แต่ถ้าคุณดู ข่าวที่มีการเสนอในแต่ละวันเนี่ยดูเหมือนว่าสื่อมวลชนนะให้ความสำคัญกับเรื่องที่อยู่นอกสภามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหว จากฝ่ายต่างๆ โดยเฉพาะฝ่ายวิชาการที่ออกมาเคลื่อนไหวเสนอให้มีการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ roll back รัฐประหารนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่า สภาแล้วก็รัฐบาลไม่สำคัญ แต่ว่าการทำงานในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เนี่ย เนื้องานที่ออกมาเนี่ยมันเป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาสังคม อย่างน้อยในระยะสั้นและในระยะกลางในบทบาทของรัฐบาลและก็รัฐสภา ในการทำงานเพื่อประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องขับเคลื่อนต่อไป และก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการที่จะขับเคลื่อนดำเนินนโยบายต่างๆ ที่ได้สัญญาออกมาให้เป็นความจริงให้ได้ ให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนนั้นดีขึ้น อันนี้เป็นภารกิจนะของสสทุกคนแล้วก็เป็นภารกิจของ นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรี แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมเชื่อว่าเราอยู่ในช่วงเวลาหรือในห้วงเวลาที่ การเคลื่อนไหวนอกสภาโดยเฉพาะทางวิชาการเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างแท้จริง แล้วก็ปูทาง ให้มีการสร้างความเปลี่ยนแปลงในบทบัญญัติทางกฎหมายที่จะนำไปสู่ความเสมอภาคมากขึ้น ในประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมคิดว่าในส่วนนั้นในที่สุดเนี่ยจะสำคัญกว่าจะสำคัญกว่า แล้วสื่อในที่สุดก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนอกสภามากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งความพยายามที่จะ roll back รัฐประหาร ผมกำลังพูดถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ที่ทาง ทีมของดรวรเจตน์ภาคีรัตน์ ทีมของอาจารย์ธีระสุธีวรางกูลอาจารย์สาวตรีสุขศรีอาจารย์ถาปนันท์นิพิธกุล นะฮะอาจารย์ปิยบุตรปิยบุตรแสงกนกกุลอาจารย์ปูนเทพสิรินพงศ์อาจารย์จันจันทิจิราเอี่ยมมยุราเนี่ยเจ็ดท่านเนี่ย เชิญทั้งสื่อมวลชนและนักการเมืองและนักวิชาการที่มีแนวคิดที่แตกต่างกับข้อเสนอของที่กลุ่มนิติราษฎร์ได้เสนอไปเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเกี่ยวกับการ roll back ผลพวงทางกฎหมายจากการยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยได้เชิญทั้งสื่อมวลชนและนักการเมืองและนักวิชาการท่านอื่นๆ ไปร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมบอกเลยว่าในขณะที่รัฐบาลนั้นทำงานในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศในส่วนของภาคสังคมและภาคเศรษฐกิจ ปัญหาการเมืองณเวลานี้จุดโฟกัสที่สำคัญที่สุดเนี่ยอยู่ที่สิ่งที่นิติราษฎร์พยายามจะทำเราได้ใช้คำอธิบายว่านี่เป็นหน่วยกล้าตายทางวิชาการ เพราะว่ามันมีนักวิชาการอีกเป็นจำนวนมาก เป็นร้อยเป็นพันคนที่มีแนวคิดสอดคล้องกับสิ่งที่นิติราษฎร์เสนอ แต่ว่าด้วยฐานะทางสังคมหรือฐานะในมหาวิทยาลัยในสถาบันการศึกษาที่มีอยู่ เขาไม่สามารถและไม่ต้องการที่จะออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนสิ่งที่นิติราษฎร์นั้นทำแต่ว่าถ้าคุณสังเกต ก็ไม่ได้มีกระแสออกมาคัดค้านอย่างเต็มที่ กระแสคัดค้านสิ่งที่นิติราษฎร์เสนอเนี่ยมาจากเฉพาะแนวร่วมที่เคยต้องการสนับสนุนให้มีการยึดอำนาจจากพันตำรวจโททักษิณก็คือสื่อมวลชนประมาณ สามถึงสี่ ฉบับ เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นก็จะมีพรรคประชาธิปัตย์ก็มีแค่นั้นแหละนะที่ออกมาค้านสิ่งที่นิติราษฎร์เสนออย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะก็คงมีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยในบางประการ แต่ว่าถ้าจะค้านแนวคิดในการ roll back รัฐประหารเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยมี ก็มีคุณถาวรเสนเนียมนะมีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะหลักๆก็มาจากกลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์ผมไปดูมุมมองของนักวิชาการชั้นนำของชาติหลายคนเนี่ยอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริบอกว่าแสดงความเห็นว่าขอแสดงความชื่นชมการแถลงการของคณะนิติราษฎร์อาจารย์เกษียรเตชะพีระบอกว่าแสดงความเห็นเกี่ยวกับการแถลงการชิ้นนี้ว่า a great legal initiative worthy of the widest possible support นะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ทางกฎหมายอันยิ่งใหญ่ ซึ่งควรค่าแก่การได้รับเสียงสนับสนุนในวงกว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในวันที่ถึงนี้ต้องไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ต้องไปเพราะว่าไปแสดงจุดยืนให้เห็นกันชัดว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งที่นิติราษฎร์เสนอเนี่ยมันไม่ถูกต้องตรงไหนทำไมสปิริตของการต่อต้านการยึดอำนาจในอนาคตเนี่ยไม่สามารถแสดงออกมาได้ด้วยวิธีการที่จะ roll back ผลพวงทางกฎหมายจากการยึดอำนาจครั้งที่ผ่านมา คุณอภิสิทธิ์นั้นควรที่จะไป เพราะว่าคำพูดที่คุณอภิสิทธิ์ใช้กับสื่อมวลชน ในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บอกว่าเราต้องการนิติรัฐ ไม่ใช่นิติราษฎร์เนี่ยเออมันมีเหตุผลอย่างไร อีกคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้คุณสมศักดิ์เจียมธีรสกุลบอกว่าสิ่งที่ข้อเสนอ roll back รัฐประหารของนิติราษฎร์ครั้งนี้พิสูจน์ได้เห็นคือมี perfectly legal argument มีเหตุผลสนับสนุนทางกฎหมายที่สมบูรณ์สำหรับการยกเลิกหรือย้อนเวลาการรัฐประหารได้ จึงเห็นว่าเป็นข้อเสนอที่ brilliant, exciting, thought provoking and imaginative หลักแหลมน่าตื่นตาตื่นใจกระตุ้นความคิดและสร้างสรรค์ ผมบอกเลยว่าสิ่งที่นิติราษฎร์เสนอเนี่ยหลายๆข้อนะฮะไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะเป็นสิ่งที่ผมได้พูดมาในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ที่มีการยึดอำนาจ พูดมาตลอด สิ่งที่นิติราษฎร์เสนอเป็นสิ่งที่กลุ่มเสื้อแดงบางกลุ่มได้พยายามที่จะ articulate ออกมาได้พยายามที่จะอธิบายออกมา ด้วยวาจาที่อาจจะแตกต่างจากที่อาจารย์วรเจตน์อาจารย์ปิยบุตรอาจารย์ธีระได้ ได้พูดซึ่งอาจจะเป็น วาทศิลป์ที่เต็มไปด้วย คำศัพท์ทางกฎหมายที่ออกมาเชิงวิชาการมากหน่อย แต่ผมบอกเลยว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นส่วนเดียวกันของการขับเคลื่อนประเทศ ให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น นี่คือ progressive change ที่ประเทศไทยนั้นต้องมี แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับพันตำรวจโททักษิณมันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับการเอื้อประโยชน์กับนักการเมือง เพราะว่าเรากำลังพูดถึงการสร้างประชาธิปไตยในชาติ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกที่จะไปยืนอยู่อีกข้างหนึ่ง แล้วไม่สนับสนุนแนวคิดในการ roll back สิ่งที่รัฐประหารได้ก่อไว้ ก็แสดงว่า คุณต้องการ regressive change ในประเทศคุณต้องการให้มันถอยหลัง ย่อนไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นแต่บังเอิญคุณอภิสิทธิ์ได้แสดงจุดยืนมาตลอดว่าอยู่กับอีกฝ่าย แต่มันไม่สายเกินไปหรอกฮะ ที่จะเลือกอยู่ข้างก้าวหน้า ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ Nation Weekend นะครับเล่มของวันศุกร์นี้ก็มีหน้าปกคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็บอกว่า อาสายามยาก ได้ไปสองชั้นนะฮะเมื่อเช้าอาจารย์สองท่าน ในรายการ Wake Up Thailand บอกผมว่า Nation เขาพยายามสื่อไปถึงคุณอภิสิทธิ์ ว่าเนี่ยยามยากก็เลยมาอาสาช่วยประชาชนคือมาแบบลึกๆหน่อยแต่ผมมองอีกมุมหนึ่งการที่ Nation เสนอข่าวแล้วก็ลงหน้าปกคุณอภิสิทธิ์ซึ่งไม่ได้เป็นนายกแล้วออกไปแจก อุปกรณ์นะฮะข้าวอาหารช่วยเหลือประชาชนที่เป็นภัยได้รับภัยจากน้ำท่วมเนี่ย คุณอภิสิทธิ์ก็ได้ไปเต็มๆเลยนะฮะได้เครดิตไปเต็มๆเลย ทั้งทั้งที่เรื่องที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้คือข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและ rollback รัฐประหาร เรื่องน้ำท่วมไม่ใช่สำคัญนะฮะแต่เรื่องน้ำท่วมมันเกิดขึ้น ทุกปี แล้ว องค์ประกอบในส่วนของปัญหาและการแก้ไขมันก็เป็นประเด็นเดิมๆไม่ได้มีอะไรใหม่ นะในการที่จะให้ประชาชนนั้นได้เรียนรู้ ฝ่ายค้านทุกสมัยเขาก็ไปช่วยประชาชนอย่างนี้ นะรัฐบาลก็ไปช่วย ผมก็ไม่เห็นว่ามีอะไรใหม่ที่เป็นข่าว ผมคิดว่าน่าจะขึ้นภาพอาจารย์วรเจตน์ดีกว่าแต่ว่าก็แล้วแต่ The Nation ไปดูมติชนมติชนก็ยัง เล่นประเด็นนี้อยู่นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บนหน้าปกนี้หน้าไม่ค่อยยิ้ม แพนเค้กเขมนิจจามิกรน่ายิ้มมากคุณยิ่งลักษณ์ยิ้มแต่หันไปฟังพลเอกประยุทธ์ นะฮะบอกว่าปูกับเขาเราสองคนอันนี้สองคนไหนผมไม่ทราบแต่ว่าข้างล่างเขาบอกว่า เอา เอาแพนเค้กคืนมาเอาโผทหารไป นะฮะก็น่าลองอ่านดูในมติชนเนี่ย มีที่คุณคำผกาเขียนหน้าที่แปดสิบเก้าอ่านแล้วแรงมากทีเดียวนะฮะเกี่ยวกับห้าปีรัฐประหารเกี่ยวกับทำไมเนี่ยยังมีภาคส่วนหนึ่งในสังคมที่ยังสนับสนุนแนวคิดในการที่ทหารสามารถสร้างศัตรูและให้ศัตรูนั้นเป็นคนในชาติกันเอง เพื่อปกป้องอำนาจนำได้เป็นแนวคิดในการบูรณาการประเทศชาติให้เป็นหนึ่งเดียวในแบบที่สร้างศัตรูในประเทศ มี internal security threat เพราะไม่มี external security threat นะฮะหน้าที่แปดสิบเก้าลองอ่านดูแล้วครับคุณคำผกาเขียน แล้วก็ไปดูเล่มอื่นๆกันนะครับต่อมีเรื่องทหาร ออสถอยนะครับบิ๊กออสนะครับพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาสยามรัฐก็มีเรื่องของโผทหารเรื่องของกองทัพผมไม่ได้มองว่าเรื่องของโผทหารเป็นเรื่องที่ มีนัยยะสำคัญมากสำคัญมากนะเวลานี้เพราะว่าเส้นแบ่งเนี่ยนะฮะเส้นแบ่งที่ไม่ให้ล้ำเส้นเนี่ย มันเคลียร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ตั้งแต่มีเส้นแบ่งมาก็ไม่รู้จะพูดเรื่องนี้ไปทำไมนะฮะพูดไปก็ล้ำเส้น ไปดู โลกวันนี้วันศุกร์ดีกว่าซึ่งไม่กลัวล้ำเส้น การเมืองเรื่องแมวแมวนะฮะนายกปูอยู่ทางนี้ค่ะเรื่อง Skype นะฮะก็เป็นประเด็นที่น่าลองคิดดูเหมือนกันผมก็คิดว่าตกลงคุณทักษิณ Skype เข้าไปที่ประชุมครม.เอออย่างนั้นน่าเป็นข่าวแต่ว่า Skype เข้าไปที่เพื่อไทยอันนี้ไม่ใช่อะไรแปลกใหม่นะฮะ นะครับก็ลองอ่านดูนะครับในโลกวันนี้วันศุกร์มีประเด็นอื่นๆด้วย พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องของน้ำมันฮะทิศทางน้ำมันเป็นอย่างไรนะฮะช่วงหน้าครับ ผมเชื่อว่าในช่วงนี้เนี่ยรัฐบาลก็มีนโยบายออกมาทำตามที่สัญญาไว้เรื่องของ ราคาน้ำมันดีเซลราคาน้ำมันเบนซินแล้วก็จะไม่มีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้นผมเคยวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วว่านี่เป็นการพลาดโอกาสครั้งใหญ่ที่จะสะสมเงินในกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตเวลาราคาน้ำมันมันกลับมาสูงเหมือนเดิม นะครับสมมติราคาน้ำมันถึงสองร้อยเหรียญต่อบาร์เรล คุณจะเอาเงินที่ไหนมาช่วยประคอง ผู้บริโภคให้สามารถอยู่ไปกับราคาน้ำมันที่แพงในตลาดโลกได้ถ้าคุณไม่มีเงินในกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง โอเคแต่ไม่เป็นไร รัฐบาลก็ต้องหาเงินที่จะได้จากประชาชน อาจจะเป็นภาษีบาปอาจจะเป็นอะไรก็ว่ากันไปเอามาใช้ในการอุดหนุนช่วยเหลือผู้บริโภคในช่วงที่ราคาน้ำมันแพงแต่มันมันผิดยุทธศาสตร์ในส่วนนี้ คุณประเสริฐบุญสัมพันธ์อดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารปตท.เขาบอกว่า เขาเชื่อว่าจริงๆแล้วควรจะมีการปรับขึ้นภาษีดีเซล ยี่สิบถึงสามสิบ สตางค์ต่อลิตรนะในต้นปีหน้า คือตอนนี้เนี่ย คุณประเสริฐเขามองว่าแนวโน้มราคาน้ำมันคาดเดายากยังไม่มีความแน่นอนของภาวะเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะเศรษฐกิจยุโรปขณะนี้ราคาน้ำมันดิบดูไบอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล แล้วก็น้ำมันสำเร็จรูปอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลคาดว่าจนถึงสิ้นปีนี้ นะราคาน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วก็น้ำมันสำเร็จรูปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลส่งผลให้ราคาขายปลีกในประเทศจะเฉลี่ยในปัจจุบัน หากประเทศยุโรปไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรงหรือมีการปรับโครงสร้างพลังงานราคาพลังงานเช่นการปรับภาษีน้ำมัน หรือเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง คุณประเสริฐได้พูดถึงปัจจัยในต่างประเทศและปัจจัยในประเทศ ซึ่งมันยิ่งสะท้อนเห็นว่ามันมีความไม่แน่นอนเยอะสำหรับคนที่ต้องการคาดเดาราคาน้ำมันในอนาคต คุณประเสริฐมองว่ารัฐบาลคงจะต้องกลับมาเก็บภาษีน้ำมันทุกชนิดเพื่อให้มีเม็ดเงินมาใช้ในการพัฒนาในประเทศโดยเบื้องต้นรัฐบาลสามารถทยอยเก็บภาษีจากน้ำมันดีเซล ยี่สิบถึงสามสิบ สตางค์ต่อลิตรเพื่อให้ครบตามกำหนดที่ปรับลดภาษีในอัตรา ห้าบาทสามสิบ สตางค์ต่อลิตรภายในหนึ่งปี นะ ราคาน้ำมันเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าต่ำนะอย่างที่ประชาชนนั้นอาจจะชอบในช่วงนี้เนี่ย คราวนี้คุณประเสริฐถ้าเป็นอย่างนั้นก็จริงเนี่ยแล้วไม่ ใช้โอกาสนี้ในการ เก็บภาษีเข้ามาเก็บเงินเข้ากองทุนที่ผมสานต่อที่คุณประเสริฐพูดนิดนึง ในที่สุดเนี่ยมันจะไม่มีเม็ดเงินเข้ารัฐเลยแล้วประชาชนผู้บริโภคก็สบายไป เขาสบายไปเขาจะชินกับราคาน้ำมันที่ถูกแล้วถึงเวลาเนี่ยพอน้ำมันแพงเขายิ่งไม่ชินเสร็จแล้วภาครัฐช่วยไม่ได้อีก นะเพราะฉะนั้นภาครัฐนั้นสูญเสียรายได้เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะฮะที่ไม่เก็บภาษีในบางส่วนที่สามารถเก็บได้ปีละประมาณ หนึ่งแสนสองล้านบาท นะมันช่วยลดค่าครองชีพก็จริงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ในที่สุดอาจจะทำกลับมาสร้างปัญหาให้กับผู้บริโภคเองไทยออยล์เขามองนะฮะว่าวิกฤตหนี้ยุโรปนะไม่กระทบราคาน้ำมันโลก นะฮะเขามองว่าเป็นอย่างนั้น ทาง ซี อี โอ ของไทยออยล์คุณสุรงค์บุรกุลเนี่ย เขาบอกว่าปัญหาวิกฤตการเงินของประเทศกรีซอาจกระทบต่อเศรษฐกิจประเทศอื่นในยุโรปแต่ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อแนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกมากนักเนื่องจากนักลงทุนได้ให้ความสำคัญกับปัญหาเศรษฐกิจสหรัฐมากกว่าโดยในขณะนี้ทั่วโลกกำลังจับตามาตรการผ่อนคลายทางการเงินระยะที่สามของธนาคารกลางสหรัฐใหม่ คืออันนี้มันก็จริงในมุมที่ว่า วิกฤตยุโรปสหรัฐรอบนี้ที่กระทบสถาบันการเงินแล้วก็หลายๆประเทศโดยเฉพาะกรีซกับอิตาลีเนี่ยอาจจะไม่ไม่มีผลต่อราคาน้ำมันโดยตรง แต่มันไม่ได้หมายความว่านี่ผมพูดต่อนิดนึงนะฮะจากที่ ทั้งไทยออยล์แล้วก็ปตทเขา เมื่อกี้ผมอ่านให้ฟังเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัจจัยอื่นที่ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นกลับมาแพงขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่ ราคาน้ำมันในตลาดโลกจะสูงขึ้นจนทำให้ราคาน้ำมันดิบที่ประเทศไทยนั้นซื้อเข้ามาใช้ แล้วก็ขายกับประชาชนในประเทศเนี่ยมีโอกาสให้ราคาน้ำมันค้าปลีกเนี่ยมันก็สูงขึ้นไปด้วย ในระดับที่ประชาชนนั้นรับไม่ได้ คำถามคือเมื่อถึงเวลานั้น รัฐมนตรีพลังงานจะทำอย่างไรเพื่อดึงราคาน้ำมันในประเทศให้ตกต่ำลงมาเท่ากับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะอย่าลืมณเวลานี้ทุกคนนั้นเคยชินชินชาไปกับราคาน้ำมันถูกๆแล้ว ถ้าคุณไม่มีกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงคุณจะมีอะไร แล้วมันต้องมีมากเพียงพอนะฮะเพราะถ้ามันมาอีกรอบหนึ่งน้ำมันแพงเหมือนยุคอิรักสงครามอิรัก ประชาชนผู้บริโภคอาจจะรับไม่ได้ ถึงเวลาของช่วง Global Voices
Vamos a dar una
ซาร่าเพเลนอดีตผู้ว่าการรัฐ阿拉สกาก็คงจะไม่ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วนะฮะเพราะว่าโพลล่าสุดระบุว่า ทั้งมิตต์รอมนีย์แล้วก็ริกเพอร์รี่นั้นนำ สุดโต่งไปเลยแล้วมีการโต้วาทีในรอบล่าสุดครั้งที่ผ่านมา ไม่มีซาร่าเพเลนไม่ได้โต้วาทีกับเขาสักรอบถึงเวลาลงสมัครก็คงจะไม่ได้แล้วตอนนี้ซาร่าเพเลนก็เผชิญกับข้อกล่าวหาใหม่ว่านอกใจสามีสามีทอดเพเลนในหนังสือเล่มใหม่นะครับ The Rogue The Search for Sarah Palin เขียนโดยโจแมคกินเนส ซึ่งลงทุนถึงขั้นไปซื้อบ้านเช่าบ้านอยู่ข้างๆซาร่าเพเลนเลยนะฮะ บอกว่าซาร่าเพเลนนั้นไปมีความสัมพันธ์ เชิงชู้สาวกับ แบรดเฮนเซนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของทอดเพเลนคราวนี้เพเลนก็ออกมาปฏิเสธนะฮะแน่นอน แล้วก็เคยมีความสัมพันธ์กับนักบาส เอ็น บี เอ ชื่อเกลนไรซ์ด้วย เคยใช้ โคเคนนะฮะยาเสพติดโคเคนเคยสูบกัญชา คือโดนแฉรอบนี้คือเต็มๆเลยฮะทั้งเรื่องติดยานะฮะทั้งเรื่องชู้สาว ในที่สุดแล้วยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของซาร่าเพเลนนั้นแย่ลงไปกว่าเดิม ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มใหม่ The Rogue เนี่ยนะฮะ The Search for Sarah Palin เนี่ย ไม่ได้เป็นหนังสือที่ได้รับความชื่นชมจาก สื่อมวลชนกันเองในสหรัฐอย่าง New York Times เนี่ยซึ่งก็ชอบวิพากษ์วิจารณ์ซาร่าเพเลนก็ยังบอกว่าหนังสือเล่มนี้เขียนไม่ดี ต้องการโจมตีซาร่าเพเลนมากเกินไปแล้วก็ไม่มีเนื้อหาที่น่าเชื่อถือ แต่มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของซาร่าเพเลนนั้นยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิม ยิ่งทำให้เพเลนนั้น ดูเหมือนว่าเป็นคนที่มีปัญหานอกเหนือไปจาก จุดอ่อนของเขาก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นคนที่ไม่มีมันสมอง คือมีแต่เรื่องแย่ๆออกมาเกี่ยวกับเพเลนยิ่งทำให้สงสัยเพเลนไม่สมัครเป็นประธานาธิบดีสหรัฐแน่ๆก็คงจะเหลือเฉพาะรอมนี่แล้วก็เพอร์รี่แล้วก็บัคมัน พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมี Daily Quote ครับ ฝ่ายประชาธิปัตย์เขาบอกว่ารัฐบาลนี้มีนายกสองคนเป็นสูตรเดียวกับแบบกัมพูชานะฮะก็ สูตรเดียวกับกัมพูชาหรือเปล่าก็อาจจะไม่ใช่แต่ว่าคนที่ดูเหมือนว่าเป็นนายกตัวจริงใช่ไหมฮะหลายคนประชาธิปัตย์ก็บอกคุณเฉลิมอยู่บำรุง น่าสนใจผมไปอ่านเป็น หนังสือพิมพ์ที่เขียนในสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะเกี่ยวกับการเมืองไทย นะฮะเป็นคำพูดของคุณมนตรีเชษฐวิทยาการประธานสถาบันอบรมสมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ จากปี สองห้าสี่ศูนย์ เขาเปรียบเทียบคุณเฉลิมบอกว่า he is like a stick that the politicians wave at barking dogs to make them shut up เปรียบเปรยคุณเฉลิมว่า มีบทบาทอย่างไรนะฮะต่อตำรวจแล้วก็ต่อนักการเมืองด้วยกันในการเข้ามาคุมเกมในการบริหาร เมื่อวานมีโอกาสพูดคุยกับ ผู้ใหญ่หลายคนก็ ตั้งข้อสรุปกันว่า คนที่เซียนที่สุดเก่งที่สุดในรัฐบาลนี้แล้วก็ในฝ่ายค้านรวมกันหมดคือคุณเฉลิม คือตอนนี้คุณเฉลิมเนี่ย ขนาด ฝ่ายค้านเนี่ยเงียบไปเลยฮะ พลเอกพลเอกสนธิร้อยตำรวจเอกปุรชัย แม้กระทั่งคุณชูวิทย์ และประชาธิปัตย์ เทพไทยคุณบุญยอด รวมทั้งคุณอภิสิทธิ์ เป็นกระแสทั้งหมดเนี่ยรองกว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงคนเดียว ในขณะที่คุณเฉลิมนั้น handle งานส่วนใหญ่ ที่ได้รับมอบหมายซึ่งเป็นงานสำคัญสำคัญที่เป็นงานที่คนนั้น เรียกว่า controversial ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆก็ถือว่าเป็นเป็นยุคที่สะท้อนเห็นถึงฝีมือของนักการเมือง ที่อยู่มานานขนาดนี้นะอย่างร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุง Five Factor วันนี้กสิกรนั้นตอนนี้คาดการณ์ว่านโยบายคืนภาษีซื้อรถคันแรกน่าจะดันยอดขายรถยนต์ปี ห้าห้า โตสูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทะลุ หนึ่ง ล้านคันนะครับรัฐมนตรีคลังอิตาลีแล้วก็จอร์จโซรอสสองคนนี้เห็นด้วยกับการออกพันธบัตรยูโรพันธบัตรยูโรมันออกไม่ได้ไง เพราะว่ายูโรยุโรปเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศสหภาพยุโรปก็ไม่ได้เป็นประเทศศาลในเยอรมนีก็มีปัญหากับเรื่องนี้แต่ว่าอาจจะออกพันธบัตร นะฮะในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในการระดมทุน แต่ว่ามันไม่ใช่ไปผูกมัดทุกรัฐบาลในสหภาพยุโรป จำนวนคนว่างงานในอังกฤษอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านคนนะครับ เงินเฟ้ออินเดียสูงถึง เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ในเดือนสิงหาคม ฝรั่งเศสยังมั่นใจว่าสถาบันการเงินส่วนใหญ่ในประเทศยังมีความแข็งแกร่งอยู่ หลังจากที่ Societe Generale กับ Credit Agricole นั้นถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือ พูดถึงเรื่องนี้ Bank of America Citigroup แล้วก็ Wells Fargo ก็เพิ่งโดนไปด้วยนะฮะปรับปรับลด earnings forecast Daily Pick วันนี้ให้เห็นภาพของจรวดใหม่ของ NASA เราจะชินกับจรวดรุ่น Challenger นะฮะ ซึ่งจะมี รูปร่างหน้าตาแตกต่างไป อันนี้เป็นอันที่โอบามาต้องการส่งไป ดาวอังคารนะฮะ จะต้องลงทุนถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญอย่างน้อยในการสร้างจรวดลำนี้ นะครับลำใหม่ของ NASA อันนี้ยังไม่ได้เริ่มทำจริงนะฮะ นี่เป็นเพียงภาพที่เขา สร้างขึ้นมา ไม่ใช่ภาพจรวดจริงๆที่มีอยู่ แต่ว่าทาง NASA เขาอยากที่จะทำ ยังไม่ได้ไฟเขียวจากรัฐบาลโอบามา แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่บังเอิญช่วงนี้มีปัญหาในการใช้จ่ายงบประมาณเยอะนะฮะ ต้องตัดโครงการเยอะ NASA ก็โดนไปด้วยเยอะเหมือนกัน นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันหน้านะครับ อย่าลืมติดตาม Intelligence วันนี้ Intelligence เรื่องนิติราษฎร์นะฮะ แล้วผมแนะนำต้องการเนื้อหาของการ ผลักดันให้ประชาธิปไตยในประเทศไทยนั้นก้าวหน้าจริงๆเนี่ยเนื้อหาทางวิชาการเนี่ย อาทิตย์นี้ที่ธรรมศาสตร์นะฮะ แนะนำให้ไป วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ